ร่วมสร้างวัดแล้วเมื่อคืนเจ๊ฝันว่าเจ๊อะ นอนฝันได้เหมือนได้ไปงานวัด งานวัดเป็นพิธีเหมือนแบบเขากำลังทำการสร้างวัดสร้างอุโบสถ สร้างแบบสร้างวัดอยู่แต่ไม่รู้ว่าใช่วัดนี้ไหมนะเพราะส่วนตัวเจ๊ไม่ได้ไป เพราะว่า เจ๊ไม่สะดวกไป นึกออกไหมคือเจ๊ก็แบบ รู้สึกว่าอิ่มบุญรู้สึกว่าอิ่มบุญในฝันนะในฝันก็แบบได้ไปร่วมงานได้ไปสร้างร่วมงานสร้างวัดแต่ก็ไม่รู้ว่า ใช่วัดนี้ไหมนะ แต่รู้สึกว่าเราอะได้ร่วมแบบได้ร่วมไปสร้างวัดได้ร่วมอยู่ในงานเนี่ยแหละอยู่ในงานเราก็ไปร่วมพิธีเขากำลังทำพิธีสร้างวัดอยู่แล้วก่อนหน้านี้คือเจก็เพิ่งโอนเงินสร้างวัดมานึกออกไหมก็คือเป็นร่วมทำบุญน่ะทุกคนเจไม่ได้เจ้าภาพนึกออกไหมก็ร่วมก็ถือว่าเป็นคนร่วมที่เหมือนเป็นคนที่ยอดเยอะที่สุดก็คือ 50,000 บาทนึกออกไหม เจก็แบบอ่ะก็คือในฝันรู้สึกว่าอิ่มบุญแล้วเราก็แบบในฝันแล้วก็ไปงานแล้วก็เจอเพื่อนเจอฝูงอะไรอย่างเงี้ย เจอเพื่อนเจอฝูง นะคะเคยได้3ตัวตรงกับเจ๊มาแล้ว235สาธุค่ะ แล้วเหมือนในฝันเราก็ได้เจอคนนั้นเจอนี้เจอพระเจออะไรก็เหมือนเราไปร่วมพิธีร่วมงานบุญเนี้ยค่ะแล้วเจ๊ก็ตื่นขึ้นมาแล้วเจ๊ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันฝันดีจังเลยว่ะทุกคนเข้าใจ feel ป่ะ ทุกคนเข้าใจ feel ว่าเจ๊ไม่ค่อยฝันแบบนี้คือส่วนใหญ่จะฝันเห็นตัวเลขหรืออะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นแต่รู้สึกว่าเมื่อคืนเลยมันรู้สึกว่าฝันดีจังเลยว่ะ ทำไมรู้สึกว่าเอ้ยฝันดีจัง มันฝันดีฝันดีจนที่แบบว่า เฮ้ยแล้วเราก็เพิ่งมันประหลาดใจตรงที่ว่าเราเพิ่งโอนเงินร่วมทำบุญสร้างวัดมาแล้วเรามาฝันว่าเราไปงานสร้างวัดงานบุญ ฝันว่าตัวเองไปทำบุญร่วมงานบุญสร้างวัดทุกมันเป็นเจ๊คิดว่าในความรู้สึกมันเป็นฝันดีอะ ทุกคนแล้วปฏิเสธไม่ได้ที่เจ๊จะไม่บอกทุกคนน่ะนึกออกมาแล้วเราเป็นสายหวยสายเสี่ยงโชคอะทุกคนเข้าใจ feel บ้างคือเจ๊แบบ จะไม่เล่าไม่ได้อ่ะไม่จะปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆตัวเองนึกออกไหมทุกคนนึกออกปะคือเจ๊ปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆเสียดาย915ดันมา6ไม่เป็นไรเจ๊ทั้งมันเถอะเจ๊ move on ได้แล้วนะคะ ทุกคนแล้ว เจ๊อะ search เลขความฝันเว้ยมันเป็นเลขนี้ เลขที่วัดเปล่าไม่ใช่เลขที่วัดแต่เจ๊ลอง search ในเอ็มไทย รอบนี้เจ๊ลองกลับมา search ในเอ็มไทย จะมีโชคใหญ่ค่ะเจ๊นุอุ๊ยจริงๆสาธุ ทุกคนสาธุบุญนะถ้าเป็นเรื่องจริงนะ เจ๊แบบไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วเจ๊ขอแบบ แต่เจ๊ไม่รู้ว่าฝันวัดนี้หรือเปล่าแต่ฝันว่าได้ไปร่วมงานทุกคนเข้าใจฟิลป่ะ ทุกคนกดลิงก์ด้านล่างและกดเพื่อนๆนะคะ อายุเจ29ทุกคนคือเจต้องบอกก่อนเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของเจ เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของเจคือวันที่21มิถุนายนวันเกิดเจวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดซึ่งเจจะอายุ29ปีเต็มค่ะ บอกคือเจจะอายุ29ปีเต็ม อันนี้คือมาบอกนะ คือหลายคนถามอายุเนาะคือเจจะอายุ21มิถุนายนเนี้ยอายุ29ปีเต็มๆแต่ตอนนี้เจ๊กำลัง28อยู่28กำลังย่างเข้าสู่29เจ๊เกิด2536นะคะอันนี้ไม่รู้นะทุกคนหลายคนบอกว่าเจ๊ขออายุเจ๊หน่อย ขออายุเจ๊หน่อยขออายุเจ๊หน่อยเอาเป็นว่าเจ๊ได้ลอง search เลขใน M ไทยแล้วถ้าใครอยากได้เลขเจ๊รบกวนทุกคนเข้าไปที่ลิงก์ได้ไหมเข้าไป cap เลขได้ไหมคะได้ไหมได้ปะ เจ๊เกิดวันที่21มิถุนายน เนี่ยที่กำลังจะถึง นะคะ ถ้าถึงวันเกิดเจ๊ปุ๊บเจ๊จะอายุ29ปีเต็ม แต่ตอนนี้เจ๊กำลังอายุ28อยู่กำลังก้าวเข้าสู่29อ่ะ28ย่าง29ยังสวยเลยขอบคุณค่ะเจ๊ยังอายุ28ยัง29อยู่นะหลายคนแบบว่าเจ๊นุ๊กเหมือนอายุ30กว่า หรือเปล่าบางคนคิดว่าเจ๊นุ๊ก30กว่าก็หน้าแก่นิดนึงนะคะแก่แดด ทุกคนเช่นทุกคนจ๋าเจ๊นุ๊กรบกวนได้ไหมทุกคนเข้าไปรับเลขที่ลิงก์ด้านล่างได้ไหมคะ ลิงก์ด้านล่างเร็วๆเข้าไปดูเลขก่อน ถ้าชอบไม่ชอบยังไงค่อยว่ากันคืนมันเจ๊ search ในเอ็มไทยอ่ะ1 2 3 4 5มัน จริงๆก็ รุ่นลูกสาวแม่เลยขอบคุณนะลูกคุณแม่บิวคนสวยเจ๊น่ารักตลอดทุกคนเข้าไปที่ลิงก์ไปเอาเลขได้ไหมคะได้ปะ ได้ไหม เข้าได้ไหม กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆได้ไหม แต่ที่เห็น 5 วินาทีโอเค5 วิจริงๆนะ5 วิเอา5 วินะโอเคอ่ะใครพร้อมแล้วมา5 วินาทีเท่านั้นเด้อ5 วิเด้อ5 วิเท่านั้นนับ1 2 3 4 5พอเลยนะ นะคะโอเคนะ5 วินะ5 วิโอเคมาอ่ะ5 วิก็5 วิวะโอเค5 วิก็5 วิ คนทักขอเต็มเลยในห้องมีแต่อะไรห้องเลยมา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 5 วิ 5 วิ 1 2 3 4 5โอเค โอเค โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้แคปใหม่นะคะหรือไม่ถ้าใครไม่ทันข้อ ตามนั้น ตามนั้นนะคะ5 วิ 5 วิ ก็มันเป็นเลขเนี้ย ลองตามหวยลาวพรุ่งนี้ดูแล้วกันนะ ทุกคนแล้วมีอะไรจะบอกทุกคนอย่าเพิ่งไอ้นี่เจนะเจอย่าเพิ่งมาเห็นเว้ยว่าเลข ที่ร่วมทำบุญอะ ยอดที่เขาทำบุญได้อะออกหวยลาวดูดิ ดู100520เห็นปะ20หวยลาววันนั้นเลยนะคะแต่เจ๊คิดไม่ถึงไม่ได้ดู วันนั้นมัวแต่ยุ่งๆดูดิ พี่เขาส่งให้ตั้งแต่วันเย็นตอนนั้นแล้วอ่ะ ให้ทุกคน capture เลยเลขยอดที่ทำบุญได้นะคะ 100,520 บาท เนี่ยแล้วออกหวยลาววันนั้นอะ เนี่ยเห็นไหม คือเนี่ยชื่อเจเห็นปะ รายชื่อผู้ร่วมทำบุญสร้างบูรณะวัดบ้านซองแมว อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเห็นปะชื่อเจณัฐนันท์อ่วมแก้วเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮง เห็นไหมอันนี้ชื่อพ่อชื่อแม่เจร่วมด้วยนะคะเห็นไหม 49,000 เห็นปะ รายชื่อพูดเห็นไหมเจ๊ทำจริงทุกคนแล้วก็เอามาเก็บมาฝันเห็นปะ เนี่ยอันนี้คือยอดเงินนะคะทุกคนอ่ะ capture cap เลขเผื่อหลายคนขออ่ะให้ก็ให้ อันนี้คือเลขแบบเลขนี้นะเลขยอดกฐินนะ เอ้ยเลขยอดเงินที่สรุปได้ เจ๊นุ๊กไม่ใช่คนใจดำให้แคป5 วิทันจ้ะ เจ๊ก็พูดไปงั้นแหละแต่ว่าเวลาเจ๊ให้ add ลิงก์ด้านล่างต้อง add กันด้วยนะต้องขอร้องเลยเพราะว่าเพจเจ๊มันปิดกั้นน่ะ เออเนาะ โอเคนะเลขฝันก็ออกรับแล้วโอ้ ก็ไม่รู้ดิ หรือจะ250หรือเปล่า ก็อ่ะไม่รู้ก็ถือว่าให้กันแล้วเนาะ